สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีตุลอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่ชาวราศีตุลเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ขอพลังงานชาวราศีตุลค่ะ ว้าว หนึ่งเหรียญนะคะ สวยงามมากๆเลย ราชาแห่งดิน ราชาแห่งความการเติบโตสู่ความอุดมสมบูรณ์ความสุขของชีวิต เห็นไหมคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาจังหวะโชคดีที่จะได้มี โอกาสที่จะได้เหมือนได้งานใหม่ ได้จ็อบใหม่ ได้ได้เงิน ได้ของขวัญ ได้การสนับสนุน support นะคะ หรืออะไรบางอย่างกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาคุณจริงๆ เป็นช่วงเวลาแห่งการได้รับ ผลลัพธ์ของการกระทำที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าเป็นนามธรรม ไม่ใช่รูปธรรม เป็นสิ่งที่จับต้องได้จริงๆ เป็นความฝันที่เกิดขึ้นจริง มันคือมันคือเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงกับคุณ คุณจะอยู่ในช่วงเวลาที่โชคดีมากๆในตอนนี้เวลานี้ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ่อทำอะไรก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกับช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะเงินจังหวะทอง เหมือนกับว่าค้าขายก็รื่นไหล หรือว่าเงินทองกำลังไหลเข้ามาในกระเป๋าไม่ขาดมือ หรือมีโอกาสที่คุณจะได้ทำอะไรบางอย่างค่ะ การลงมือทำการสร้างอะไรบางอย่างทำให้คุณหยิบจับอะไรก็เหมือนมีกำไรผลกำไรตอบแทนมากขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่ได้มาแบบฟลุกๆแน่นอนอะได้มาจากการแบบใช้สองมือของเราทำจริงๆ แล้วลุยจริงๆ อาจจะเป็นตำแหน่งงานใหม่จ็อบใหม่งานเสริมอะไรบางอย่างหรือว่า ได้ ถ้าเป็นโชคดีก็คือต้องแบบซื้อเลขอะไรก็ถูกแบบนี้นะคะทุกคน อย่างนั้นเลยนะคะ คือเป็นโชคดีจริงๆ ก็คือมีหนึ่งท่านในนี้แหละเท่านั้นนะคะ ที่มีแบบนั้น แต่ว่า ย้ำเตือนในเรื่องของการ ลงมือทำเห็นผลลัพธ์จริงๆ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองจริง เพราะนี่คือมือที่แบบว่า นะ ดำคล้ำไปด้วยการแบบ เหมือนคุณอาจจะแบบ ไปค้นหาอะไรบางอย่างในตัวเองเจอค่ะ เหมือนสิ่งนี้คุณอาจจะค้นหาตัวตนของคุณเจอ แล้วกว่าที่คุณจะค้นหาตัวตนของคุณเจอ มือไม้ของคุณก็รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันล้า หรือว่ามันอายุเยอะมากขึ้นแบบนี้เลยทีเดียว หรือคุณกำลังได้เจอคนรัก คู่ชีวิตคู่แท้ ที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันจริงๆ แบบนี้เลยค่ะ นี่คือ ชาวราศีตุล ว้าว สิบถ้วยเห็นไหมคะ ว้าว เก้าเหรียญราศีตุล ยิ่งพูดไปก็ยิ่งเห็นไหมใบแรกที่บอกมานะคะ ว่าคุณกำลังแบบ กำลังสร้างชีวิตไปสู่ความอุดมสมบูรณ์การเติบโตนะคะ นี่คือสิบถ้วยที่ออกมายืนยัน และนี่คือคุณเก้าเหรียญ คุณกำลังแบบโสดแบบ มีเสน่ห์ โสดแบบฉันสวยรวย ดูดูดีมีเสน่ห์มาก อุดมสมบูรณ์ ซับ อัพฟอ support ตัวเอง ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว เติมเต็มกับตัวเองจริง แล้วเหมือนคุณกำลังได้เจอเนื้อคู่อย่างที่บอก เนื้อคู่ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่คุณไม่คาดคิดว่าจะได้เจอกับเขาหรือเธอคนนั้น เพราะว่าเขาอาจจะมาในแบบที่ลุคที่ดูดีมีเสน่ห์ perfect มาก หรือคุณเจอแล้วรู้สึกว่าถูกชะตาโดนตาโดนใจปิ๊งรักแรกพบเลย เป็นรักครั้งแรกรักครั้งสุดท้ายของชีวิตแบบนี้เลยทีเดียว เพราะเขาหรือเธอคนนั้นมาพร้อมกับความสุขความอุดมสมบูรณ์เก่งสวย มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน หรือว่าบางท่านในที่นี้คุณได้เจอคู่ที่ร่ำรวยฐานะดีกว่า ชาวราศีตุลยิ่งโสดยิ่งอุดมสมบูรณ์ยิ่งร่ำรวย หรือว่าคุณกำลังที่จะเล็งทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมขยับขยายอะไรบางอย่างเพิ่มเติมในชีวิต ก็ได้เช่นกัน ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณอยากที่จะขยับขยายอะไร เติบโตอะไรนะคะ อย่างที่บอก พลังงานแห่งความสำเร็จ พลังงานแห่งความสุข หรือว่าคุณกำลังได้มั่นหมาย บางท่านชาวราศีตุลถ้าเหมือนกับ คุยกันมานานหลายปีแล้วสุกงอมแล้ว อาจจะได้มั่นหมายแล้วนะคะ หรือว่าคอมมิตเมนต์แต่งงานวางแผนที่เป็นอนาคตสู่การโยกย้ายอยู่ด้วยกันมากขึ้นอะไรแบบนี้ หรือว่าถ้าแต่งงานมานานแล้วก็ถึงเวลาที่จะได้มีลูกกัน วางแผนมีลูกกัน มีบุตรกันแบบนี้นะคะ หรือว่าบางท่านกำลังที่ได้เหมือนกับว่าไป พักผ่อน ท่องเที่ยวหาความสุขบางอย่างให้กับตัวเอง สู่ความเป็นธรรมชาติกับความสุขอะไรแบบนี้ ชาวราศีตุลอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ว้าว ว้าว คุณอยู่ในหนทางความ ความสุขและความอุดมสมบูรณ์แบบเขียวขจีอ่ะ เหมือน เหมือนธรรมชาติ เหมือนคุณกำลัง เหมือนคุณอยู่ในช่วงเวลา timing ของสุขภาพจิตดี สุขภาพร่างกายดี ทุกอย่างมันดีหมดเลยอะค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังที่จะได้พบเจอหรือเปลี่ยน ความ สุขไปในชีวิตของตัวเองคุณเองอย่างแท้จริง นั่นหมายถึงว่าคู่ของคุณมาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งของชีวิต มาพร้อมกับสุขภาพจิตของความสัมพันธ์ที่ไม่มี toxic ก็คือมีคู่เป็นคู่กันที่แบบว่า มีทัศนคติรสนิยมเป็นไปทางเดียวกัน เหมือนกับว่าตัวตนตัวตนของคุณพร้อมจริงๆที่จะได้เหมือนถึงเวลาแต่งงานแล้วอะถึงเวลาที่คุณจะได้เปิดทางเปิดใจ หรือคุณกำลังได้ตำแหน่งหน้าที่การงานจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า คุณกำลังวางแผนทำอะไรบางอย่างของชีวิต อาจจะออกจากงานประจำแล้วรู้สึกว่าลงทุน ทำแบรนด์เสื้อผ้าลงทุนเปิดร้านอาหาร ลงทุนเปิดร้านอะไรเล็กๆเป็นของตัวเองแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะนี่คือสัญญาณของความมั่งคั่งจริง ความมั่งคั่งจริง แล้วก็การเฉลิมฉลองการนัดเดทครั้งแรกของใคร หรืออาจจะมีใครกำลังที่จะ เข้ามานัดเดทคุณอย่างที่บอก อย่างที่พูดไปว่าคุณจะได้เจอบางท่านในที่นี้เจอคู่ที่มั่งคั่งร่ำรวย หรือ ไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวย แต่ว่ามีความสุข แล้วก็มีทุกอย่างพร้อมงานเงิน และสามารถ offer support คุณได้ และนี่คือสัญญาณของความสนุกสนานของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เตรียมสละโสด เตรียมได้เหมือนกับว่าวางแผนอนาคตร่วมกันกับใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าสุกงอมในความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นใครบางคนจะขอเดทแรกกับคุณนะคะ คุณอาจจะคุยคุยกับใครอยู่ก็ได้เช่นกันนะ แล้วคนนั้นเขารู้สึกว่าเขามองความสัมพันธ์กับคุณแบบระยะยาวแบบผู้ใหญ่ The Lover ชาวราศีตุล เกิดอะไรขึ้น เหมือนจะมีใครมาชอบคุณเกินกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนอายุมากกว่าคุณ หรือว่าอีกคนหนึ่งเป็นอายุเด็กกว่าคุณ แบบนี้ก็ได้เช่นกันหรือไล่เลี่ยกัน ใครบางคนจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ใครบางคนจะเข้ามาเป็นคู่ที่แบบเหมือนกับว่าแหมลิ้นกับฟันจริงๆ แต่ต้องไม่มี toxic ในความสัมพันธ์ ต้องไม่มีบุคคลที่สาม นั่นคือคู่ชีวิตคู่แท้จริงๆ และคนคนนี้เป็นพลังงานที่มีเสน่ห์เซ็กซี่ และเป็นคนรักที่เหมือนกับว่ามีแรงดึงดูดเข้าหากันมาก ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหน คนคนนี้จะมาหาคุณ ขอให้เชื่อใน จังหวะของชีวิต และเชื่อใน process ของความรักนะคะ สำคัญมาก เหมือนอะไรบางอย่างกำลังที่จะ เหมือน เหมือนจังหวะชีวิตของคุณเปิดทางให้คุณได้พบเจอได้ออกเดทความรัก หัวใจของคุณจะเต้นรัวอีกครั้ง และอะไรบางอย่างในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออะไรใหม่ๆ บางทีอาจจะต้องแบบ active ตัวเองหน่อยนะคะ และคือ เด็กถือถ้วย เหมือนใครบางคนกำลังคิดถึงคุณอยู่ เหมือนใครบางคนกำลังมองหาคุณ ว้าว ราชาไม้เท้า คุณรู้ไหม ชีวิตของคุณเปลี่ยน เพราะว่ามันมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณ หรือมีอะไรโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณทำให้คุณได้รับโอกาสนั้น แล้วมันทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยน เปลี่ยนไปแล้วทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทำให้คุณรู้สึกว่าเส้นทางสีเขียว เส้นทางแห่งความสุขของคุณจริงๆคืออะไร แล้วมันผลักดันนำพาให้คุณได้ไปสู่ความสำเร็จชัยชนะของชีวิตอย่างแท้จริง อาจจะเป็นการต่อยอดไปสู่สิ่งอื่นใหม่ๆของชีวิต โดยที่คุณรู้สึกว่า ทำมาหลายปีมากแล้วกว่าจะขึ้นมาตรงนี้ อาจจะเป็นงานงานหนึ่งที่คุณได้ได้ได้ทำแล้วมันส่งเสริมคุณจริงๆด้วยก็ได้แบบนั้นนะคะ เพราะนี่คือสัญญาณของความสำเร็จ คุณอาจจะเหนื่อย คุณอาจจะทุ่มเทกับมันมาก แต่คุณจะประสบความสำเร็จ มองหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ชาวราศีตุล สวยงามจังเลย คุณสู้ คุณทุ่มเทตัวเองเยอะมาก คุณทำงานหนักมาก นี่ค่ะ ห้าไม้เท้าแล้วก็หกไม้เท้า คุณแข่งขันกับตัวเอง แข่งขันกับวันเวลา เพราะวันเวลาเดินไปเร็วมากๆ คุณกำลังได้รับชัยชนะ และคุณกำลังได้คว้าหัวใจของใครไว้ ที่คุณกุมหัวใจใครบางคน คุณชนะหัวใจของเขาหรือเธอคนนั้น สวยงามมากๆเลยทุกคนนะคะ อ่ะ มาขอคำตอบชาวราศีตุลค่ะ ขอคำตอบ Ask Your Angel คุณมีนางฟ้าประจำตัวที่ปกป้องดูแลคุณอยู่ Not the right time รอจังหวะนิดนึงนะคะ บางอย่างยังไม่ใช่จังหวะที่ใช่ The situation will improve เนี่ยสถานการณ์มันจะดีขึ้น ถ้าอะไรรู้สึกว่าเป็นสิ่งขัดแย้ง อะไรที่รู้สึกว่าต้องปรับต้องจูน มันจะเกิดขึ้น มันจะได้ทบทวน มันจะมีบางสิ่งที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้น สถานการณ์เดี๋ยวมันจะคลี่คลาย ให้ดีขึ้น ให้เริ่มต้นใหม่ ให้ได้ ให้ได้โยกย้ายไปสู่สิ่งที่ดีกว่า วันนี้สวัสดีค่ะ